ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม THE LAW นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับการลงม็อดของเกม Red Dead Redemption 2 กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนลงม็อดที่มีชื่อว่า Llama's Police Overhaul นะครับ ม็อดนี้คืออะไร ม็อดนี้ก็จะทำให้เราสามารถสังหารพวกตำรวจได้แบบไม่มีใครจับได้นั่นเองนะครับ หรือจะเป็น NPC ทั่วไปก็ได้นะ ก็คือจะทำให้เราเนียนขึ้นนะครับ ทำให้คนสังเกตเราน้อยลงนะครับ ก็คือทำให้พยานมันน้อยลงนั่นเองนะครับ ภาพประกอบก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนใช้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ต้องรองรับกับม็อดพื้นฐาน ใครยังไม่มีม็อดพื้นฐานก็ต้องไปโหลดมาก่อนนะครับ ถ้าใครไม่มีม็อดพื้นฐานแล้วมาลงม็อดนี้นะครับ มันก็จะใช้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องไปลงมาก่อนนะครับ เหมือนม็อดพื้นฐานจะเป็นม็อดตัวแม่นะครับ แล้วก็จะต้องลงม็อดตัวลูกเพื่อให้มันใช้งานได้นั่นเองนะครับผม มันก็จะมีรายละเอียดต่างๆ อันนี้ผมทำให้มันกลายเป็นภาษาไทยนะครับ โดยการคลุมด้ามกดคลิกขวาแล้วก็ไปที่ Translate Section จุดไทยนะครับ ก็ไปอ่านได้นะครับ การ stealth ต่างๆ ข้อมูลก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ ผมก็ไม่สามารถทำได้หมดทุกข้อนะครับ ผมก็จะมาทำการทดสอบเฉยๆนะครับ ส่วนท่านผู้ชมที่อยากทำตามหรืออยากรู้ทั้งหมดก็มาอ่านนะครับ เอาไปแปลเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ จะมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ผมก็ขี้เกียจอ่านนะครับ มันเยอะเกินไปนะครับ แต่ผมไปลองเล่นมาแล้วครับ ก็ใช้ได้นะครับ โอเค ก็ไปที่ไฟล์ได้เลยนะครับ ผมก็โหลดไอ้นี้นะ ไอ้ standard นะครับเวอร์ชัน standard ก็กด manual download ไปได้เลยนะครับ เป็นเวอร์ชัน 7.0.3 นะครับ เมื่อเราโหลดมาแล้วมันก็จะเป็นไฟล์ zip แบบนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วเราทำการกด1ครั้งแล้วก็กดคำว่า copy นะครับ จากนั้นให้เราไปที่ไฟล์ Red Dead ที่เราติดตั้งไว้นะครับ ที่เป็นหน้านี้ จากนั้นเราก็วางในหน้านี้ได้เลยนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ กด replace ไปนะครับ อันนี้ผมลงไปแล้วมันก็เลยขึ้น replace นะ ของท่านผู้ชมลงครั้งแรกก็จะขึ้นแค่หน้าตัวนี้ขึ้นมานะครับ กด continue ไปนะ ก็ลงแค่นี้ จากนั้นให้เราเข้าไปเช็คใน mod LML นะครับ ว่ามันยังอยู่ไหม ก็คือ mod ตัวนี้นะ ลามานะครับ L ลามา จากนั้นให้เราไปที่ mod manager นะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อมันขึ้นหน้าตาแบบนี้ให้เราไปที่ช่องสี่เหลี่ยมใต้รูปบ้านนะครับ ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ ให้เรามากดลูกศร2อันที่เป็นวงกลม1ครั้งนะครับ ถ้าเราไม่ไปตั้งค่าใน mod manager ไอ้ mod ที่เราลงเมื่อกี้มันก็จะไม่ทำงานนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ไปตั้งค่าในฟันเฟืองก็อย่าลืมไปตั้งค่าให้มันหาไฟล์เกมให้เจอนะครับ ผมก็ตั้งค่าผมก็ลงเกมอยู่ที่ได E ในโฟลเดอร์เกมในโฟลเดอร์เกมก็จะมี Red Dead ก็จะขึ้นไฟล์ประมาณนี้นะครับก็กด select folder แล้วก็กด save ตรงนี้ได้เลยนะครับ กากบาทออกไปได้เลย ก็ลงประมาณนี้ก็ไปเจอกันในเกมเลยครับว่า mod จะเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกมกันแล้วนะครับ อันดับแรกผมจะลองปล้นร้านสะดวกซื้อนะครับ เขาบอกว่าถ้าเราปล้นร้านสะดวกซื้อจะไม่มีใครเห็นนะครับ ก็คือโอกาสที่จะมีพยานเห็นเราก็จะน้อยลงมากขึ้นนะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ ในวาเลนไทน์เดี๋ยวผมขอใส่หน้ากากก่อนนะครับ เพื่อความแนบเนียน อันนี้ผมปล้นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปปล้นบ้านหมอเคล็ดลับนะครับ เราจะต้องกดย่อตลอดเวลานะครับ พยายามย่อให้
Oh,
ได้นานที่สุด นะครับ
I'm not about to sell to you with that mask on.
จากนั้นให้เรากด Ctrl นะครับ เพื่อย่อ
The sheriff is right next door.
จากนั้นกดคลิก ขวาแล้วก็กด
Now let's see that face of yours.
คลิกซ้ายเพื่อเล็งปืนนะครับ แล้วก็กด E เพื่อปล้นนะครับ
Why don't you open that register?
Yeah, sure.
เอาไม้ กู
Let me get my cash out.
แล้วก็กด R ค้าง เพื่อ
Real easy to take from folks.
ปล้นนะครับ
A lot harder to give something back.
ปกติมันจะมีคนเปิดประตูมานะครับ แล้วก็มาเห็นเราปล้นมันก็จะไปฟ้องนายอำเภอนะครับ อันนี้เขาปรับใหม่นะครับ เพื่อความแนบเนียนกว่าเดิมผมจะเอามีดฆ่ามันซะ ตายหาไปซะเฉือนคอแม่ง จากนั้นให้เรารีบหนีอย่างไวเลยนะครับ ก็ตัดมาอีกทีนะครับผม ตอนนี้พนักงานโรงแรม reception มันก็ได้ spawn ขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ สวัสดีครับ มันคงจะลืมไปแล้วว่าผมเคยฆ่ามันนะครับ ดีแหละ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ เข้ามาข้างในเราจะไม่สามารถถืออาวุธได้ครับ เราจะต้องถือมีดซะก่อนนะครับ จากนั้น เปิดประตูให้มันกลับมาทางนี้ แล้วเราก็จะปิดได้นั่นเองนะครับ เพื่อไม่ให้เสียงตอนโดนฆ่าให้คนได้ยินนะครับ ดูสังเกตไอ้นี่นะ ไอ้นี่มันจะมองมาดู ต้องรอให้มันหันไปนะครับ โอเคมันหันไปแล้วนะ จากนั้นเราก็ จัดการเสียบแม่ง แล้วก็กดนั่งอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม เนียนมากม็อดนี้ แต่ปกติมันจะมีคนเดินเข้ามาแล้วเราก็จะวนเต็ดนะครับ ผู้หญิงนี่ก็ถ้าเป็นในสคริปต์มันแตกตื่นมันก็เลยวิ่งออกไปนะครับ แต่ว่ามันไม่ขึ้น witness ก็ดีแล้วนะครับ เหมือนมันก็ตัดออกไปให้เรานะครับ หรือให้มันหนีไปนะครับ ต่อไปเราจะไปหาในอำเภอนะครับ ถ้าในอำเภออยู่คนเดียวเราจะสามารถฆ่าได้แบบแนบเนียนเลยนะครับ โอ้ยเฟรมกระตุก เฟรมรถ น่าจะเป็นที่หมอกนะครับ ในอำเภอคนนี้มันมายืนเลยตรงนี้ปะ เนี่ยเราจะต้องฆ่าคนนี้ ให้ได้นะครับ
There's some good folk we'll never see again because of you. For pity's sake, no more.
เดี๋ยวผมจะลองนะครับ
Listen, I am a changed man.
จะต้องรีบจัดการในคนนี้ อย่างเร็วที่สุดนะครับ นี่นะครับคนข้างนอกก็ไม่รู้ นะครับเราก็รีบหนีเลยดีกว่านะครับ
Please don't do this.
ก่อนที่สคริปต์มันจะพังนะครับเดี๋ยวเรามาลองฆ่ามือปืนไม่ใช่ดิคนขายปืนนะครับมือปืนเหี้ยอะไรล่ะ ถือมีดเข้าไปด้วย มันปลดอาวุธเราอะงั้นเราคงจะต้องใช้ปืนแล้วล่ะ
I think you better open up that register.
I ain't gonna let this happen in here.
Okay.
นี่ มึงยิงปืนทำไม เฮ้ยไม่มีใครได้ยินเสียงปืนมาดีดี เยี่ยมเยี่ยมหมดนี้เข้าทางกูเลย <laughs> คนตัวคนตัว ทุกคนแม่งหูหนวกวะไม่ได้ยินเสียงปืนได้ไงเนี่ยโคตรโง่อะ ไม่ใช่นี่ก็ ยืนเฉย <laughs> เราฆ่าคนนี้ไม่ได้นะครับคนมองมาจากทางนั้น ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะซวยนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับม็อด ว่าเราสามารถ ฆ่าคนได้ในบ้านหรือในสิ่งปลูกสร้างได้นะครับคนข้างนอกก็จะไม่เห็นนะครับ ปกติมันทำไม่ได้นะฆ่าคนข้างนอกหรือข้างในแล้วก็จะติดวันเต็ดอยู่ดีนะครับ ไม่ค่อยดีม็อดนี้ช่วยได้เยอะอยู่นะครับก็ลองไปศึกษาอ่านเพิ่มเติมนะครับว่ามันสามารถทำอะไรเพิ่มได้อีกไหมครับผมก็มาทดสอบประมาณนี้นะกับร้านค้าโรงแรมทำได้นะครับเนียนด้วยไม่มีใครรู้นะครับเหมือนถ้าเรากดนั่งหรือกดไม่นั่งก็ไม่มีใครรู้นะครับ ทำให้เกมมันสมจริงมากขึ้นนะครับไม่ใช่เอะอะฆ่าคนแม่งรู้อยู่ดีก็รู้หมดแม่งอันนี้ไม่สมจริงละแม่งสคริปต์ละ <laughs> นี่ก็ช่วยเราช่วยให้มันดูสมเหตุสมผลมากขึ้นนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ